เสาอโศกที่กูตคามป่ามหาวัน เสาต้นนี้ก็เป็นต้นที่มีความ สมบูรณ์นะฮะแต่ว่าไม่ได้เขียนอักษรพรหมีไว้ เป็นถ้าเราไปดูใกล้ก็ใหญ่ต้นใหญ่มากแต่ว่านี่มันอย่างบ้านะครับกล้องมันอยู่ไกล แล้วก็ที่สถูปก็เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะครับ กูตคามป่ามหาวันนี้เป็นที่อยู่ของ เรียกว่า ทั้งภิกษุสงฆ์และก็ภิกษุณีเพราะว่าเป็นที่บวชภิกษุณีสงฆ์ด้วยนะครับ หลังจากที่ พระองค์ได้ ไปโปรดพระเจ้าสุโธทนะ จนได้สำเร็จอรหันต์ ทีนี้พระองค์ก็เสด็จมา นางประชาบดีโคตมี กับบริวาร500ก็ได้ปลงผมเสด็จออกบวชออกตามมา หรือว่า นุ่งผ้าด้วย น้ำ ย้อมที่เป็น สีไม้เปียกไม้สีกัก อาจจะสี ไม่ต่างกันมากนักในสีกรัก เพราะว่ามันเป็นเปลือกไม้ แต่ว่าพอมาถึงนี้แล้วก็พระองค์ก็ยังไม่อนุญาตให้บวชฮะ แต่ว่าด้วยความอ้อนวอนของพระอานนท์ให้ พระองค์อนุญาตให้นางได้บวช พระองค์ก็เลยได้บอกว่าถ้า ผู้หญิงบวชเนี่ยถ้าศาสนามีอยู่10,000 ปีก็จะเหลืออยู่ 5,000 ปี อันนี้เป็นที่มาที่เรามาว่าศาสนาพระโคดมจะอยู่ 5,000 ปี แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เวลามันก็ยาวนานทุกวันนี้ก็ ครึ่งการมา 2567 แล้วก็ ครึ่งมาแล้วนะครับ อันนั้นก็ ถ้าเราเป็นผู้ที่ไม่ประมาท มันก็มีสิทธิ์ที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลได้ทัน อันนี้คือคนที่ไม่ประมาทนะครับคนที่ ประมาทไม่ทำก็อันนี้ก็ไม่ว่ากันครับ แต่สิ่งสำคัญที่ เราไปเห็นแต่ละที่แต่ละแห่ง ก็จะสวดมนต์ไหว้พระ ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติตาม กาลเวลาสถานที่ที่ความเหมาะสม เพราะว่าจะอยู่นานก็มันก็ลำบากครับเพราะว่าการเดินทางก็ลำบาก กูตคามป่ามหาวันนี้ก็อยู่ห่างจาก ปาวาลเกดีก็ประมาณ 4 หรือ 5 กิโลประมาณนี้ ก็ไม่ไกลมากนัก แล้วก็จากนี้ไปที่สถูป คูตคามป่ามหาวันนี้ก็ ไปถึงสถูปเกสเลียก็ประมาณ 50 กิโลครับ 50 กิโล อันนี้ก็เป็นระยะเส้นทางการเดินทางของพุทธเจ้า แต่ว่าพระองค์มาจำพรรษาที่ 5 นะครับ ที่สถานที่ตรงนี้ แล้วก็ได้บวชภิกษุณีเป็นครั้งแรก แต่ว่าใน ยุค ภิกษุณีจะต้องบวชด้วย มีขั้นตอนเยอะมากมายขั้นตอนเยอะมากมาย ทั้งบวชจากพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ ผู้ช่วยฝ่ายภิกษุณีด้วยนะ อันนี้ก็มันก็ละเอียดอ่อนนะ แต่ถ้าบางอย่างมัน ผิดวินัยมันก็ไม่ควรที่จะกระทำเพราะว่ามัน กรรม5อย่างไม่ควรทำนะครับฆ่าบิดาฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ทำสงฆ์ให้แตกกันทำโลหิตุบาทนี่พุทธเจ้าบอกว่ามัน เป็นกรรมหนัก ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ ให้พินิจพิจารณาดู ว่าสิ่งใดที่มันขัดหรือว่ามันขัดแย้งกันก็อย่าไปทำ อันนี้ก็เป็น ส่วนให้เราเกิดปัญญาขึ้นมาแล้วก็ รีบเร่ง เป็นฆราวาสก็สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ ไม่ได้ มีปัญหาอะไร ถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราไม่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรหรือเป็น